ผมยัน ยังว่านเศรษฐียังมาปนใส่กันเฮ็ด หาเพิ่นบ่มีศีลว่าซั่นครูบานะ
อันข้างบนนี่ไม่ยังก็เพาะ ถ้ำเสือ ห้อง
สิไปฮอดนี่แหละแม่นยอดน้ำ
ยอดน้ำ
ยอดน้ำ
ยอดน้ำนะคะพี่น้องเด้อยอดน้ำค่ะ แล้วก็
คนลาวเขาว่ายอดน้ำ
ยอดน้ำ
ไทยว่า ยอดน้ำ
<laughs> แล้วก็ค่อยจะได้ขึ้นถ้ำเสือเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ้าวสู้กันต่อพี่น้องค่ะสู้กันต่อค่ะ
ธรรมดา บ่มีของที่ว่าให้
โอ้ค่ะพ่อ
ถ้าเรามีของให้มาใกล้นี่
สัมผัสได้เลยมันบ่พ่อ
เพิ่นเล่นในตัวพอนี่นะ
อ๋อค่ะค่ะ
เห็นพวกที่มาสูดเอาเครื่องคือชุดนั้นในเฮง มาชุดที่หนึ่งบ่เป็นอย่างมาชุดที่สอง
ซุ่มที่สิมาสูตรเอาเครื่องหมายความว่าอยากได้ของดิบของดีของเพิ่นเมื่อว่าเท่าไปเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
แล้วเอาไปคันเจ้าได้เจ้าก็ไปขาย ถ้าว่าแม่นเครื่องของเจ้าหั่นน่ะเจ้าบ่ท่าสูตรเอาเพิ่นเอาให้
ค่ะโอ้
เพิ่นเอาให้เองจะเป็นเครื่องเจ้าเพิ่นรักษาพอแล้วเพิ่นส่งคืน
ค่ะ
ถ้าบ่แม่นเจ้าไปเอาเจ้าก็มีแนว
ค่ะพ่อให้ว่ามีหลายบ่พ่อซุ่มที่ว่ามาสูตรเอาเครื่องของหยังเพิ่น
ก็ที่มีพอบ่ฮู้แต่ ชุดนั้น ฤาษีสิงคโปร์หันก็ได้ป้อมเมืองบักไวเด้
โอ้ฤาษีอัน10กว่าโตนั่นก็เพ่นบ่รู้เลี้ยงเล่นบ่พ่อ เอาคนของอัน
มาสูตรเอาแล้วกู บางเทื่อนี่ พระมาโดยที่ว่าบ่อันนั้นนะ
ค่ะ
เป็นลิงเป็นหยังห้องสดีห้องเขาได้ปุ๊บเมื่อไวนี่นะย้อนหยัง ย้อนเจ้าคิดบ่ซื้อ
ค่ะพ่อ
พอเตือนพวกลูกแนวนั้น
ค่ะ
เตือนคิดบ่ซื้อแล้วบ่อันนั้นแล้วเป็น อยู่บ่ได้
ค่ะโอ้พวกลูกนี่มีแต่ขอมาขอ เบิ่งเป็นบุญหูบุญตาซื่อๆพ่อบ่ได้สิมา
อันนี้ดีแล้วมาทอดน้ำพอแนะนำแล้วบ่เคยมานะ แค่เสียงมาส่งเสียง แต่ว่าเขาคนอยู่บ้านนี่แต่เขาบ่ฮู้ประวัติดีคือพออยู่นี่เด้
ค่ะ
แต่พ่อก็บ่ฮู้ดีแต่เพิ่นเนรมิตบางอันที่ว่า เว้ารวมแล้วแบบ ผู้ที่ใดนี่นะ บางคนนี่บริสุทธิ์นี่เพิ่นจึงบอกได้
ค่ะพ่อ
บางคนนี่10 เทื่อ20 เทื่อสิมาเอายานำพ่อบ่ได้ได้นี่
ค่ะพ่อ
เพิ่นบ่ให้
จ้ะ แล้วซุ่มลูกซุ่มหลานเห็นก็พอได้เป็นบุญหูบุญตาบุญใจ เห็นแล้วก็สบายตาสบายใจเนาะพ่อเนาะ ถือว่าเฮาเกิดมาชาตินี้ บุญหลายที่ได้เห็นเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นผู้ใดว่าโอ้สิมาสร้างมาช่วยซีซั่นเพิ่นเจ้าบ่เฮ็ดเจ้าก็มีแนวได้อยู่นี่
ค่ะ
เพิ่นว่าสิกลับมาอีกบ่มานี่เจ้าก็มีแนวอีกเด้
โอ้ ว่าเราต้องเหมือนกับรักษาสัจจะเนาะพ่อเนาะ
ได้รักษาสัจจะ
เดี๋ยวลูกอัน โอ้ อันนี้ห้องอันหินหยังนี่พ่อเพิ่นมีชื่อบ่นี่พ่อ
บ่
โอ้บ่มีชื่อเนาะ โอ้แต่ว่าคืองามแท้เนาะพ่อเนาะ สาธุสาธุเด้อ
ลูกขออนุญาตขึ้นไปโลด
ค่ะ ขออนุญาตบาดคำเด้อย่าปู่ย่าตา เทพเทวดาป่าดินสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์เทวาอารักษ์ อยู่ในสถานที่แห่งนี้สถานที่ภูเขาควาย ลูก พร พารวย สุพารวย สุพาโชค
สุนำโชค
สุนำโชคแต่ขออนุญาตบาดคำเด้อ ถ้ายังไปก็ขอให้หุ่งให้เฮืองให้เลื้องให้เหลื่อมสาธุ พี่น้องเอ้ย ไปสุภารวยใกล้แล้วล่ะ ใกล้แล้วค่ะใกล้ละ
แล้ว
เมื่อย <laughs> ได้สิเอา
เมื่อสิเมื่อเพิ่นจึงบอกพ่อจึงบ่ลงทางพ่อจึงพาไป
ค่ะพ่อ
ก็ได้
ค่ะ
เป็นสิเมื่อมื้อใดนะ
ค่ะ
ลงไปไปหาครูบาเพิ่นก็ได้
ค่ะ ครูบาเพิ่นว่า บัดสิเมื่อให้ไปพักอยู่นำเพิ่นหันจะขึ้นเพราะว่าสิไปเบิ่งตรง อีกครูบาหนึ่งที่เพิ่นย่างกรรมฐานแล้วเพิ่นเห็นวิญญาณไหมพ่อ เพิ่นเห็นวิญญาณตอนที่เพิ่นนั่งย่างกรรมฐานแต่ว่าเฮาน่ะจะไปพักหันจะขึ้น ไป กรรมฐานไปนั่งสมาธินำเพิ่นนั่นแหละพ่อ ค่ะ ทางไป ถ้ำเสือเนาะนี่เนาะพี่น้องก็สิอ่านได้เพราะว่าได้ยินคุณพ่อเพิ่นเว้าแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยสิอ่านออก <laughs> ปกติก็สิงมง่วงงมง่วงอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
หนังสือเรา
เออหนังสือลาว
เห็นนี่มียอดน้ำนี่นะ
ยอดน้ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ฮอดยอดน้ำเลยนี่
ฮอดยอดน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย คันยามหน้าฝนคือสิเป็นน้ำตกเนาะพ่อเนาะ
เออของธรรมดา
อืม
น้ำไหลด้วย
คุณพ่อ68 69พี่น้องแต่ว่า ยังแข็งแห้งก็แอดอีกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ยังจำเอา
หอก็ซื้อน้ำโศก
ซื้อน้ำโศกเป็นยังไงซื้อน้ำโศกไปขามครัวให้บ่
เมื่อเอแหล่ค่ะ
เมื่อแอเลย แต่ซื้อ
ครัวนี่ก็พอได้แบกไม้เฮ็ดผู้เดียว
โอ้ค่ะคุณพ่อ ครัวนี่ก็คุณพ่อ แบกไม้มาเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
หัวกันเด้อพี่น้อง
ค่ะข้ามขัวแล้วเด้อ
ได้ขามทราย
ข้ามซ้ายข้ามขัว สุภาพเลยว่าค่ะ ซื้อน้ำโชคบอกว่าข้ามขัวบ่แมันข้ามสายพี่น้อง เอ้ยคุณพี่น้อง
สะพานน้อย
สะพานน้อย
มันแม่นสะพานใหญ่สะพานเล็ก
ย่างนี่พยายามหายใจบ่ออกปากพี่น้องมันสิคอแห้ง เนาะนี่ละเพื่อ FC แฟนช่อง ขึ้นมาฮอดยอดภูเขาควายพุ่นเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ถ้ำเสือ คิดเบิ่งเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิหายสิด้านนั้น ให้พิจารณาให้ดีๆก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้ดีที่สุดนะคะพี่น้องเนาะ ใช่พระอาจารย์ที่ใช่
ห้องน้ำ
อ๋อ ไงยังว่าเน้นพระอยู่
เข้าห้องน้ำเข้าหันก่อน
โอ้ค่ะพ่อ สุภาพเลยเป็นจังได พักยกสะจักพักแล้วนี่
เห็นว่าทำเสือแล้วไกลแล้วค่ะ
เออไกลแล้ว ขึ้นนี่เราจีฮอดแล้ว
อ๋อขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่
พักหลายยกแล้วยังบ่ทันฮอด
แต่ไปทานไปทานนี่ทานหั่นคือกันเลย
ค่ะ
คันพอทานแล้วบ่ให้ออกสื่อ
ค่ะ
บ่มัก
ค่ะ
คันออกสื่อเฮาบ่ได้
โอ้
ประมาณ
โอ้แม่นบ่ค่ะพ่อ
เพราะว่า ผู้ที่บันทึกนะแต่ละวันนี้เทวดาบันทึกเด้
ค่ะ
เทวดาประจำเฮานี่ทั้งห้า
ค่ะ
ผู้ที่ประจำเฮาเฮาเกิดวันจันทร์นี่พระวันจันทร์หันบันทึก หลังจาก ถึงมื้ออื่นวันอังคารเนาะ วันอังคารพระวันอังคารวันบันทึกที่ว่าเฮาเฮ็ดหยังผ่านมาแต่ละมื้อ
ค่ะ
แล้วพระวันจันทร์นี่ก็มีแต่เบิ่งเฮาไปรวมๆบ่กล้าบ่ได้บันทึกหยัง เออ พอมาโยนี่ศึกษาไปคือว่ามันไปคือด้านนี้นี่
จ้ะ
บ่ว่าเฮาไปทานหรือว่า เฮ็ดวัดเฮ็ดหยังบ่หรือว่าเฮ็ดกำแพงเฮ็ดหยังเขาเขียนชื่อใส่อันนั้นแม่นทานเอาหน้า
โอ้ค่ะสาธุ
แล้วกับอันนั้นเฮาไปทาน
สาธุเจ้าค่ะ สาธุปู่สาธุเจ้าค่ะ
โอ้ออกนี่แม่ออกนี่นี่ทานเท่านี้บาทเท่านั้นบาทหั่นนะ อันนั้นก็แม่นทานแบบว่าออกชื่อแล้วแม่นเอาหน้า
สาธุเจ้า
ท่านน้ำเป็นเศรษฐีเป็นว่า
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ สาธุค่ะสาธุ
เป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐี
ขอบใจ
เอากินเยอะๆจะได้เป็นเศรษฐี
กินเยอะ
ตาเลยเจ็บตีน
เจ็บนิ้วเลยลูก
ยามหนาวนี่
ค่ะ
มักกินแต่เก็บ
นี่ก็อยู่เพิ่นองค์เดียวนี้ อยู่นี่นะ
อืม ผิดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
สิเว้าทั่วทีปบ่ได้เนาะ
บ่ได้
อืม
แล้วมาลบหลู่พวกที่ผู้ที่อยู่ซีนี่แฮงบ่ได้
อืม
ผู้ได้ข้านไหว้พระเลยก็บ่ได้อีก
อืมแม่นบ่พ่ออืม
แม่นแต่ว่าเบิ่งมนุษย์เฮานี่บ่ได้เบิ่งยาก
ค่ะ
มนุษย์เฮาแต่ละมื้อนี่เป็นเปรตแล้ว
อืม
เป็นเปรตแต่บ่ตายเด้บ่แม่นว่าเจ้าตายจึงเป็นเปรตเด้
อ๋อแม่นบ่พ่อ
เออบ่ได้ตายนี่เป็นเปรตแล้วเด้
ค่ะบ่ตายก็เป็นเปรตเนาะพ่อเนาะ
เป็นเปรตมื้อใดเจ้าคิดบ่ดี
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วเจ้าไปอยู่วัดอยู่วากินของทานบ่เฮ็ดหยัง
ใจขึ้นว่า
อืม
เออคันผู้ที่มาอาศัยอยู่วัดนี้โดยบ่เฮ็ดหยังนี่อันนั้นเจ้าเป็นเปรตบ่รู้สึกโตแล้วว่าสบายมันบ่แม่นเด้
อืม
เออวันนี้มื้อใดที่ว่าเฮาคิดอิจฉาคนอื่น อันนั้นแหละเฮาคิดนี่ตอนนั้นแหละกูลุกตกนรก
โอ้คันเฮา
บ่ถ้าว่าตายจึงตกนรก
โอ้คิดบ่ดีทำบ่ดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
ดังนั้นนี่มาอยู่สิจึงค่อยศึกษาเอาเองแล้วปล่อยวางแบบที่ว่ามีแนวมันด่านซั่นซะคือเว้ากับตู้นี้นะมารนี่ก็มาหลายเฮาอยู่จีซีนะแห้งหลายมาร
ค่ะอ๋อ
เพราะว่ามารมันเป็นเปรตนรกมากวนเฮา
อืม
แล้วบ่ตู้
จักยังก็ยังแหละสมมุติเอง
แม่นบ่พ่อ
เปรตมนุษย์นะ
อืม
เปรตบ่ทันตายนะมารบกวนเฮานะ
ค่ะโอ้ค่ะ
บ่แม่นว่าตายจึงมีเปรตอันนั้นมันเปรตวิญญาณ
ค่ะอืม
อันยานกลัวที่สุดนี่แหละเป็นเปรตมนุษย์นี่แหละ
ค่ะ
มันเฮ็ดได้ทุกอย่างฆ่ากันได้ทุกอย่าง
ค่ะ